เรื่องราวต่อไปเป็นข่าวสารประชาธิปไตยประจำวัน จดหมายของอานนท์นำพาลงวันที่ หก มิถุนายน คำนั้นดังดังก้องในหัวใจของพ่อจนขณะนี้ เป็นคำพูดที่เอ่ยได้ถูกที่ถูกเวลา ถูกคน ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าขาน คำนั้นคือคิดถึงพ่อ ยี่สิบนาฬิกาวันศุกร์ที่แสนสุข เป็นความสุขที่สุขยิ่ง ผมถูกตัวเบิกตัวเป็นจำเลย และเป็นทนายความที่ศาลอาญา เจ้าขานมารอเยี่ยมพ่อตั้งแต่เที่ยงจนกระทั่งบ่ายโมงได้เจอกัน ทันทีเจ้าขานได้ยินเสียงโซ่ที่ล่ามเท้ากระทบพื้น เจ้าขานรีบวิ่งมากางแขนให้พ่ออุ้ม พร้อมกับคำพูดที่น่าจะหัดพูดใหม่ๆ เป็นคำพูดที่งดงามยิ่ง เศร้าสร้อยยิ่ง ฟังแล้วอ้างว้างอย่างยิ่ง คำนั้นยังดังก้องในหัวใจของพ่อจนขณะนี้ เป็นคำพูดที่เอ่ยได้ถูกที่ถูกเวลาถูกคน ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าขาน คำคำนั้นคือคิดถึงพ่อ เข้าใจว่าตากับยายสอนให้เจ้าขานพูด เพราะเด็กวัยสองสามขวบ คงไม่อาจสรรหาคำที่มีความหมายเช่นนี้ได้ ไม่อาจเป็นไปได้ แต่เมื่อได้ยินกับหูมองไปที่ดวงตาเจ้าขาน คำว่าคิดถึงพ่อมันช่างสื่อความได้อย่างสมบูรณ์ งดงามและอ้างว้างเหลือเกิน ปกติที่ต้องถูกเบิกตัวไปศาลจะกลับมาด้วยความอ่อนล้า แต่ไม่ใช่วันนี้ ด้วยถ้อยคำคำนั้นทำให้พ่อมีพลังอย่างประหลาด ด้วยอ้อมกอดนั้นทำให้พ่อมีความสุขใจอย่างประหลาด อยากบอกลูกว่าพ่อก็คิดถึงลูกเช่นกัน อานนท์นำพา วันที่ หก มิถุนายน นี่คือต้นทุนของคนที่อยากจะพูดความจริงและขอยืนหลังตรงในแผ่นดินนี้ เขาไม่ใช่ตัวตนปัจเจกชนที่ชื่ออานนท์นำพา แต่เขาเป็นตัวแทนของคนไทยอีกมากมาย เขาเป็นคนที่เสียสละรับความทุกข์ยากแทนคนอื่นๆ ขอสดุดีด้วยหัวใจ อานนท์นำพา จากหัวใจปู่แอดจอนอตอ